ดูดน้ำมัน รถไถ สวัสดีนะครับทุกทุกท่าน สวัสดีสวัสดีนะ ก็
หมดเท่านั้นบ่
อย่างนี้ เอาพอได้ไปฮอดนี่นะ เอาเบิดเลยบ่ นี่ครับ ดูดน้ำมันครับ เอาน้ำมันรถไถ ชีวิตกับน้ำมันหมด เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ อืมยังไหลอยู่ไหลอยู่ฮอดอยู่บ่ซ้ำนี่ฮอดปั๊มนี่
โอ้โหดอยู่ดอก
พอนะฮอดปั๊มพอ
เอามาเลย
หึ
เอามาเลยน่ะ จึงเศร้าไหล
นี่ฮะทุกท่านเติมเบิกน้ำมันรถโอ้ยหน้าบ้าน โชคดีเด้น้ำมันเบิดใกล้บ้านหน้าบ้านตัวเองนี่ ออกไปแป๊บหนึ่งเนี่ยได้วนกลับ กระตุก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 ปล่อยไหลลงเนิน สุดท้าย เรียบร้อย ไหล สาแท้ พอแล้วเนาะมันหลายแล้ว เอาสายยางไปอยู่บ่นี่
บ่
กลวยมีแต่กลวยบ่
มีกล้วย
เก็บไปก่อน
ไปหาหลักกัน
มีคนไปหับแหละ <coughs> ไปจังได๋รถนี่นั่งจังได๋ เอาไปย่างไปเอา ย่างไปเอา อ่ะ ทุกทุกท่านนะครับ งานเข้าอีกแล้วผม น้ำมันรถหมดนะน้ำมันรถยนต์กำลังเราจะไปรับหมูอ้วนนะกัปตัน กำลังขับรถไปเอ๊ะทำไมมันกระตุกกระตุก เหมือนจะดับแลไม่ดับแลก็เลยกะว่าเฮ้ยไม่ไหวไม่ใช่แล้วนะครับดับสองรอบ ดับแล้วก็ติดเครื่องสักพักติดเครื่อง ผมก็เลยตัดสินใจวนกลับมา แล้วก็ปล่อยลงเนินด้านโน้นเป็นเนินนะดับแล้วพอดีไหลลงได้สุดแค่นั้น สุดแค่นั้นเลย แล้วก็ตามมาเอาน้ำมัน นี่ ชีวิตเอกกี้กับน้ำมันหมดนี่โอ้โหมันเป็นอะไรที่ นี่น้ำมันรถยนต์นะครับน้ำมันรถยนต์นะ ทำไมผมเป็นคนแบบนี้เนี่ยผมไม่เข้าใจเลย ผมคิดว่ามันโอเคอ่ะผมจะไปเติมนะแต่ว่าไม่ได้ไปสักที กะว่าจะไปรับ หมูอ้วนแล้วก็เออ ไปเติมนะแต่มันก็ไม่ได้เติมนั่นแหละประเด็น อ่ะ ดีนะที่ยังว่าหมดแถวๆนี้ใกล้ๆบ้าน ยังพอมีทางออกถ้าไปหมดที่แบบในปงในป่าแล้วโอ้ยงานเข้าแล้วผม งานเข้าเลยแหละ <coughs> เดี๋ยวไปเปิด ทอก่อนนะ นะครับ คือเอียงๆ
เอาตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ได้อยู่ป่ะเนี่ย
ค่อยเลย
ค่อยๆเข้า
ถอยมาอีก
โมเมนกล้วยมันเนาะโอ้คุณน้อยได้เท่าน้อยพอ ล่นออก เอาขวดมาใส่เอานะ
บ่เลยเนี่ย เป็นเป็น ถอยออกมาอีกหน่อย
ต้องแยกอีกด้วย
อืม
ปั๊มน้ำมันขึ้นอีก <coughs> อยู่ริมทาง มาบ้านทางเก่า ยังว่าดีนะ สายยาง ต้องเอาสายยางกับหัวไปเนิน เราแยกก่อน ปิดก่อน อ๋อยังไง นั่นละ แจ็คแบบนี้ ใส่
มุนมุนออกมาอีก
โอ้พวกนี้มาพอดี ดีครับ เลิกงานพอดี
เสียตรงนี้พอดีเลยเหรอ
นู่นข้างหน้านู่น อืมดันมากว่าจะโอ้ยปล่อยไหลลงเนินมามันจะไปรับไปอ้วนเลย
อ๋อ
น้ำมาหมด <laughs>
เอาไป
ได้ปะ ได้แล้วหัน เนี่ย โอ้ยตายรถขับรถ ได้ไหม คือสั่นๆคือน้ำมันยังไม่ลงบ่นี่ เนาะมันสั่นๆ เครื่องคือสั่นๆขนาดนี้
แบบนั้นเหรอ
ฮะ
แบบบ่สั้นแนวนี้นะ
มันยังไม่นิ่งเลย
มันก็สั้นแนวนี้นะ
บ่
อ่า บ่สั้นมันก็พังมาแล้วรถ มันสิมีลูกยางกันสะเทือนสองข้างมันก็สั้นแบบนี้แหล้ว
บ่
เออถ้าบ่สั้นมันก็พังแล้วนะ
โอ้ ขี่มอไซค์ เฮ้อ เชื้อเพลิงหมด <laughs> อ๋อติดแล้ว เดี๋ยวขี่ไปปั๊มแล้ว โอเคเลยนิ่งแล้วนิ่งแล้ว อืม แล้วนะ ไปแล้วไปแล้วพ่อ ผมกับน้ำมันหมดนี่โอ้ เดี๋ยวลองเอาลงก่อนนะฮะ โอเค ได้แล้วเมื่อกี้มันจะกระตุกกระตุกแบบนี้เหมือนเรา น้ำมันหมดแหละนะฮะตอนแรกคิดว่ารถเป็นไรว่าจะเข้าอู่ โธ่ ไม่ว่ารถอะไร เอกกี้น้ำมันหมดทุกคันนะฮะในบ้านนี่ ทั้งมอไซค์สามล้อรถยนต์โอ้ยตายแล้วผมขับรถ อ่ะทุกท่าน <laughs> เดี๋ยวไปเติมน้ำมันไว้ก่อนนะฮะไม่ไหวแล้วต้องจัดก่อนเพราะว่านี่เข็มน้ำมันไอเราก็คิดว่าเออมันได้นะ นะประมาทเองเลยนะครับประมาทเองนะ เหนื่อยต้องวุ่นวายหลายคน อ่ะครับคลิปนี้ผมขออนุญาตขับรถนะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ